สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ Bangkok Golds Official นะครับ ก็พบกับผมหมอแชมป์ กันตพัฒน์ อัครเตชะวรนันท์นะครับ แล้ววันนี้เราจะมาทำนายดวงชะตาของ 12 ลัคนาราศีประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2568 นี้นะครับผม คลิปนี้นะครับก็จะเป็นคลิปของชาวลัคนาราศีกรกฎนะครับ แต่ว่าก่อนอื่นนะครับ เราก็ขอสวัสดีแขกรับเชิญในรายการของเรานะครับ น้องปริมนั่นเองนะครับผมที่จะมาเป็น
สวัสดีค่ะ
ตัวแทนนะครับให้กับแขกรับเชิญในรายการของเรานะคอยถามคำถามกับผมนั่นเองโอเคครับผมวันนี้เนี่ยเราจะมาทำนายดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกรกฎกันนะครับซึ่งผมว่าหลายคนน่าจะรอคอยคำทำนายกันอยู่นะครับเดี๋ยวเรามาเริ่ม
กรกฎ
ดูดวงในเรื่องของการงานและการเงินกันก่อนเลยนะครับ
ค่ะ
การงาน การเงิน
อืม
โอเค การงานในเดือนนี้นะครับผมก็ต้องบอกว่า ดีนะครับอยู่ในดีถึงดีมากนะครับผมเรียกได้ว่าไพ่เนี่ยบอกว่าหวังสิ่งใดในเดือนนี้นะครับผมมักจะสมปรารถนาเลยนะครับการงานเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างจะราบรื่นนะครับอยู่ในเกณฑ์ที่
ค่ะ
เรียกว่าทำงานอย่าง มักจะมี เหมือนงานจะหนักนะเหมือนจะมีปัญหาเยอะแต่ก็มักจะมีคนที่ยื่นมือมาช่วยเหลือเราตลอดนะครับตลอดทั้งเดือนเลยนะครับผมก็
อืม เข้ามาช่วยเหลือ
การงานดูแล้วไม่น่าเป็นห่วงเท่าไหร่นะครับเด่นงานใช่แต่ที่จะน่าเป็นห่วงเลยเนี่ยก็คือจะเป็นเรื่องของการเงิน
อืม
การเงินของชาวกรกฎในเดือนนี้นะครับผมมีเรื่องให้ใช้จ่ายเยอะนะครับผมไปจนถึงเรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องส่วนตัวเรื่องคนในครอบครัว
อืม
นะครับผมก็จะมีเข้ามาให้ใช้จ่ายเป็นแบบยิบๆเล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ยแต่รวมๆกันก็โหก้อนใหญ่เหมือนกันนะ ทีนี้นะครับ แล้วก็ที่จะใช้จ่ายเยอะอีกอันนึงนะครับผมในเดือนนี้ของชาวกรกฎก็จะเป็นเรื่องความสวยความงาม
อ่า
ใช้จ่ายเยอะมากนะครับผมเรียกได้ว่าโอ้โห หมดไป หลายพันหลายหมื่น นะครับผมเยอะมากเลยนะครับในเดือนนี้ แล้วก็ เรื่องการงานเนี่ยผมไม่ดูเราไม่เป็นห่วงเลยคือการงานราบรื่นจริงๆนะครับแต่ว่าการเงินอาจจะหมุนไม่ค่อยทันเท่าไหร่ติดขัด
อืมอืม
รายจ่ายเยอะนะครับฉะนั้นถ้าวางแผนการเงินให้ดีนะครับผมก็จะมีเงินเก็บในสิ้นเดือนนั่นเองนะครับผม
ค่ะ
การงานดีมากเลย แล้วก็มีการงานเนี่ยมีดวงนารีอุปถัมภ์เข้ามานะครับสำหรับชาวราศีกรกฎนะครับผมติดต่อค้าขายกับนารีก็จะดีมากๆแล้วก็จริงๆเนี่ยเดือนนี้ชาวกรกฎก็เสน่ห์แรงเหมือนกัน เรียกได้ว่าทำอะไรก็มักจะเป็นรู้สึกว่าโหถูกอกถูกใจผู้หลักผู้ใหญ่เยอะ
อืม
แล้วก็ไปจนถึงเพศตรงข้ามด้วยนะครับผมไปที่ไหนแค่เดินผ่านเนี่ยเขาอาจจะ
สนใจแล้ว
สนใจอยากจะทำความรู้จักกับเรานะประมาณนี้เลยนะครับ
เรียกว่าเสน่ห์แรง
เสน่ห์แรง
แสดงว่าถ้าเกิดมีหัวหน้าเป็นผู้หญิงเนี่ยก็จะเป็นเรื่องที่ดีใช่ไหมคะ
ดีครับจะทำงานได้ดีมากๆเลยครับในเดือนนี้ ต่อมาครับก็จะเป็นดวงความรัก
นะคะ
ดวงความรักคนโสดของชาวกรกฎในเดือนนี้นะครับผม
ค่ะ
ไพ่เนี่ยเหมือนกำลังบอกว่า เหมือนเพิ่งผ่านการตัดสินใจอะไรบางอย่าง มาเลยนะครับในดวงความรักนะครับ
อืม
อาจจะเหมือนถ้าไม่ตัดสินใจเลือกอีกคนหนึ่งก็จะไปเลือกอีกคนหนึ่งหรือตัดสินใจที่จะ เหมือนตัดสินใจที่จะไม่เดินไปทางนั้นแล้วแต่จะไปเดินอีกทางหนึ่งหรือคุยอยู่ก็เลิกคุยจะเป็นประมาณนี้นะครับผมในเดือนนี้เนี่ยชาวกรกฎเนี่ยก็
อืม
เหมือนเพิ่งแยกทางกับคนคุยมาเลยจะบอกงี้ก็ได้เพราะว่ามีคนหนึ่งที่รอคอยเราอยู่แต่เหมือนเราก็ไม่เลือกเขาเราก็อยากจะเลือกเดินอีกทางหนึ่งนะครับผมเหมือนกับว่าเราหมดใจแล้วก็เทใจไปกับอีกทางหนึ่งหรืออีกคนหนึ่งไปแล้วนั่นจะหมายความว่าถ้าชาวกรกฎเนี่ยถ้าได้ผ่านการเลิกคุยเลิกลากับอีกคนหนึ่งมานะครับในก่อนหน้านี้เนี่ยในเดือนนี้เนี่ยก็จะได้เจอกับคนใหม่นั่นเองนะครับผมแต่ว่าต้องรอดูว่าเขาจะเป็นใครนะเพราะจะมีการเทใจจากอีกคนนึงไปเป็นอีกคนนึงนั่นเองนะครับ
ค่ะ อืม อ่า แล้วคนใหม่ดีไหมคะ
คนใหม่ดีไหมล่ะครับผม เรามาดูกันนะครับดีมาก
อุ๊ย
ดี แบบดีมากเลยนะครับผม เรียกได้ว่าเข้ามาเสริมดวงให้กับเรานั่นเองครับดวงเรื่องการงานดวงโชคลาภเนี่ยเขาจะมาเสริมเราหมดเลย แต่ทีนี้เนี่ยก็ต้องดูว่าชอบเด็กไหมเพราะว่าเดือนนี้เนี่ยชาวกรกฎมักจะได้เด็กเข้ามา
อ่า
คุยด้วยนั่นเองนะมาเป็นคู่นะครับผมถ้าชอบก็โอกาสที่จะได้พัฒนาความสัมพันธ์ไปคบต่อเนี่ยมีสูงมากๆนะครับ
เปิดโอกาสให้เด็กๆหน่อยนะคะ
ครับเปิดโอกาสให้เด็กๆหน่อยครับผม แล้วก็ต่อมาถ้าคนที่มีคู่แล้วนะครับในเดือนนี้ครับคนที่มีคู่แล้วในเดือนนี้นะครับผมก็ ในเดือนนี้เนี่ยจะมีปากเสียงที่จะต้องทะเลาะตีกันบ้างนิดๆหน่อยๆตามภาษาคนรักนะครับผมก็ในเรื่องของ จะเหมือนเราจะไปจับผิดจับโกหกของแฟนได้
อืม
แต่อาจจะไม่ใช่อาจจะไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรมากอาจจะเป็นเรื่องแบบเล็กๆน้อยๆอาจจะไม่ใช่เรื่องของชู้สาวนะครับ เป็นดูแล้วเนี่ยเป็นเรื่องแบบเล็กๆน้อยๆที่เขาทำในชีวิตประจำวันเช่นโกหกว่าไป
แอบซื้อของ
แอบซื้อของโกหกว่าไปกินเหล้ามาอะไรประมาณนี้นะครับผม
อ่า
ประมาณนั้นนะครับ แต่ก็ดูแล้วก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรครับสุดท้ายก็ดวงความรักของคนที่มีคู่ชาวกรกฎเนี่ยก็ยังเป็นใหญ่ อยู่ในบ้านครับเป็นใหญ่สุดในบ้านอยู่ดีในเดือนนี้ถือว่าดีครับแข็งแรงและมั่นคง
ค่ะ
ต่อมาครับผมก็จะเป็นดวงสุขภาพในเดือนนี้นะครับ สุขภาพในเดือนนี้นะครับผมก็จะเป็นสุขภาพตามอายุขัย ตาม
อืม
เขาเรียกตามสังขาร
สังขาร
ก็จะเป็นในเรื่องของอาการ จะ
ปวด
เป็นอาการที่ออกขึ้นมาจะเป็นอาการที่ออกมาแล้วทำให้เรารู้สึกว่าโหเรา
อายุเยอะขึ้น
อายุเยอะขึ้น
<laughs>
อาจจะเจอแต่พบเจอริ้วรอยเกิดขึ้นในเดือนนี้หรือบางทีอาจจะพบเจอว่าโอ๊ยเราปวดหลังเยอะกว่าเดิม
อุ๊ย ปวดหัวเข่า
กระดูกกระเดี่ยวปวดหัวเข่าอะไรเงี้ยไม่ค่อยดีเท่าไหร่ นั่งนั่งนอนนอนแป๊บนึงก็เมื่อยแล้วไม่เหมือนเมื่อก่อนทำอะไรก็เหนื่อยง่าย จะเป็นอาการสุขภาพประมาณนี้นะครับผมตามสังขาร
อืม อ๋องั้นแสดงว่าที่เมื่อกี้พี่หมอดูว่าจะต้องมีการเข้าคลินิกเสริมความงามเพราะอย่างนี้หรือเปล่าเพราะริ้วรอยเราเกิดเราต้องไปเติมหรือเปล่าโอ๊ย
เป็นไปได้ เป็นไปได้ครับเป็นไปได้ ก็เป็นไปได้ ครับผมแล้วก็
<laughs>
อีกเรื่องนึงที่ต้องระมัดระวังก็จะเป็นเรื่องของน้ำหนักตัวครับในเดือนกุมภาพันธ์หลายราศีแล้วนะที่ต้องระมัดระวังเรื่องน้ำหนักตัวนะครับ
มันเป็นเดือนแห่งความรักความรักมันเบ่งบานจนเราอ้วนขึ้นนิดนึง
เป็นเดือนแห่งความรัก อาจจะกินช็อกโกแลตเยอะ
<laughs>
กินช็อกโกแลตเยอะในเดือนนี้นะครับ โอเค ต่อมาก็จะเป็นดวง เสี่ยงโชค
มาค่ะมีไหมนะ
ดวงเสี่ยงโชคในเดือนนี้นะครับก็บอกเลยว่าชาวราศีกรกฎมีดวงเสี่ยงโชคอยู่นะครับ
อุ้ย
ใครที่อยากจะเล่นก็เล่นได้ นะครับผมแต่ว่า
เล่นเยอะได้ไหมคะ
เล่นเยอะได้ไหมอันนี้แล้วแต่เลยครับผมไม่กล้าแนะนำเลยครับ
<laughs>
เป็นดวงแล้วแต่คนจริงๆแต่ทีนี้เนี่ยก็จะมีการเตือนขึ้นมาด้วยนะครับว่าในเรื่องของการเงิน เดือนนี้เนี่ยชาวราศีกรกฎไม่ควรที่จะให้ใครยืมเงินนะครับเพราะว่าโอกาสที่จะโดนโกงมีสูงมากฉะนั้นต้องเก็บเงินไว้กับตัวให้ดีนะครับ ต่อมาก็จะเป็นการทำบุญเสริมโชคในเดือนนี้นะครับ
ค่ะ
การทำบุญเสริมโชคในเดือนนี้นะครับผมก็ชาวกรกฎนะครับผมสามารถที่จะไปขอพร ในเรื่องของขอพรความรักนะครับผมขอพรในเรื่องการงานก็ยังได้นะครับผมกับพระแม่ธรณีนั่นเอง
อืม
จะเป็นถ้าให้ผมแนะนำนะก็จะเป็นมีพระแม่ธรณีบีบมวยผม นะครับผมอยู่ที่ตรงศาลหลักเมืองที่กรุงเทพนะครับผม
อ่า
แต่ถ้าใครที่ไม่ได้อยู่กรุงเทพอยู่ต่างจังหวัดก็ไป ไหว้ตามเขต
พระแม่ธรณีใกล้บ้าน
ตามใกล้บ้านได้เลยนะครับผมได้เหมือนกัน
ค่ะ
โอเคครับถ้าสำหรับ กรกฎจะมีองค์เดียวที่อยากให้ไปไหว้
โอเคค่ะพระแม่ธรณีบีบมวยผม
สำหรับ กรกฎจะมีองค์เดียวที่อยากให้ไปไหว้แล้วก็ที่เหลือเราจะขอพรกับเทพประจำตัว ก็ได้เหมือนกันนะครับแต่เดือนนี้จะเด่นมากก็คือองค์เดียวลองดูครับลองดูท่านน่าจะให้โชคอะไรกลับมาเยอะมาก
ค่ะ ได้ค่ะ
โอเคครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ การทำนายดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกรกฎในเดือนนี้ครับผมก็ขออวยพรให้ชาวกรกฎทุกท่านนะครับประสบความสำเร็จในเรื่องของการงานการเงินแล้วก็ความรักนะครับผมในเดือนแห่งความรักเดือนนี้เลยนะครับก็ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ